ดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องชินโจก็มาเจอ ตัวจริงเสียงจริงเฮียอนุชาครับ โอ้ยเป็น เอฟ ซี ติดตามมานานแล้วเดี๋ยวไปให้เฮียอนุชาช่วยเลือกรถคันนี้หน่อยครับ นี่ครับมามองไว้ว่าเป็นรถ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ของธุรกิจ ให้ทีมงานลอง ครับ เดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บันทึกพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้ว่าดูแลดูยังไง
อ่า
จับจับพอ
บันทึกได้นะ
ได้ได้ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้
อ่า อ่า ตัวนี้ถ้าซื้อมาเราต้องไปเปลี่ยนยางที่แน่ๆยางเฮียอนุชาบอกว่า คู่หนึ่งประมาณสองหมื่นนะ
ไม่คู่มือไม่ไม่ไม่ถึงห้าเล็กนะ
ห้างใคร
น่าจะสองหมื่นห้า
อ่าประมาณนี้ครับ เป็นไงครับสภาพเครื่อง
ใช่ มันต้องดูดูว่าการออกก็ระบายไหมแรงดันน้ำเป็นไง
อ๋อ อ๋อวิธีดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นความโชคดีของช่องชินโจมอเตอร์คอร์นะครับมาเจอเฮียอนุชาครับ
ครับ
เป็น เอฟ ซี ท่านมานานแล้ว
ได้แล้ว แล้ว
ได้ใช่ไหม
ได้
เครื่องได้ เทคยางสามารถเปลี่ยนได้ประมาณ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ราคานี่ สู้ได้ประมาณเท่าไหร่เฮีย ถ้าสู้
ผม มันต้องพูดอย่างนี้นะครับก็คือถ้าเป็นคนที่ไปใช้เนี่ยราคามันจะเล่นได้อยู่ประมาณสามสิบต้นๆก็คือสามแสนต้นๆนะแต่ตอนนี้คือพ่อค้าเนี่ยมันต้องซื้อให้หล่นกว่านั้น
ครับ อ่าฮะ ครับ ใช่ครับ
นะเพราะไม่งั้นคือมันไม่สามารถเอาไปเก็งกำไรหรือขายได้เลย
เอาได้ก็คือสามไอตัวที่เปลี่ยนสีใหม่ข้างหน้าอะไรไม่มีผลนะ
เออตรงนั้นอาจจะทาเพื่อการสนิม
อ๋อ
แต่โดยรวมรถคันนี้อยู่ในเกณฑ์รถเข้าข้างรถเป็นรถญี่ปุ่น
คันนี้นะ
ครับค่อนข้างจะรถญี่ปุ่นเขาดูจากห้องเครื่องดูจากภายในแล้วมันบ่งบอกได้
น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่
เพราะดูผมดูซองแล้วมันมีน่าจะเป็นของอินโดมาด้วยของอะไรมาด้วย
ในการการการทดสอบจริงๆอ่ะระบบอ่ะมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อ่ะคือต้องขึ้นไปลองขับด้วย
เนี่ย เป็นลองแล้วสภาพเท่าไหร่ครับคันนี้
ก็ได้
ได้ เนี่ย
มัน
ไว้
มันโดยรวมอะนะจากที่ผมบอกนิดนึงว่าคือผมไม่ได้เราไม่ได้ดูรถเป็นชั่วโมงนะ
ครับ
เราดูจริงดูแค่องค์ประกอบหลักๆเช่นเครื่องเช่นปั๊มเช่นการโยก
ครับ
control อะไรต่างๆพวกนี้นะตัวนี้คือคะแนนอ่ะคือควรที่อยู่ประมาณเก้าเต็มสิบหรือแปดเต็มสิบเลย มันมันใช้ได้
เฮียเฮียอนุชาเดี๋ยว ไหนๆก็รู้จักแล้วเป็น เอฟ ซี แล้ว ถ้าคันนี้กับอีกคันนั้นน่ะที่ผมเล็งไว้แค่สองคันน่ะ
เอ
เฮียดูให้ผ่มอีกหน่อยได้ไหม
อตัวคือตัวนี้กับตัวนู้นราคาพอๆกันถ้าแนะนำคือตัวนี้ตัวนี้ เอ็ม อาร์ วัน หรือถ้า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 ตามดับรุ่นตัวนี้จะเป็นรุ่นเก้า
รุ่นนี้จะใหม่กว่า
คือคือคือตัวนี้มีคุณค่ามีค่านิยมสูงกว่า
อ๋อ ตัวนั้นรุ่นแปดใช่ไหมครับ
รุ่นแปดครับรุ่นแปด
แต่ว่าแท็กเนี่ยเฮียให้ผมถ้าซื้อไปผมจะเปลี่ยนยางออก
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าสั่งได้ที่ไหนครับ
ครับผม อ่าสั่งที่ผมได้เลย
อ๋อตอนนี้เฮียอยู่ที่ไหนอ่ะ
สระบุรี
เอ้าสระบุรีเนี่ย
ครับสระบุรี
ที่ผมโหนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับนี่อนุชาครับ
ครับครับ
พูดเวลาออก YouTube นี่แกพูดคล่องมากครับแกสอนดีมากครับ วันนี้สิงหาได้มาเจอตัวจริงแล้วครับนี่นี่คนนี้คนขับครับ ลองนี่ผมไปช่องชินโจมอเตอร์คอร์สนี่ดูมาตลอดเลย ถูกใจตลอดเลย แล้วพูดดีทำ YouTube ดีอธิบายดีไมค์ก็ชัด แต่ตัวนั้นตัวแปดนะเฮียไม่ให้เล่นตัวแปดหรอครับท่อมัน
ตัวตัวแปด
ท่อมันจะแตกจะหลุด
เอ่อจริงๆก็ก็แล้วแต่แต่ถ้าผมแนะนำคือถ้าเทียบระดับแล้วอ่ะตัวเนี้ยราคามันจะออกพอๆกัน ราคาออกไล่ๆกันแต่ตัวนี้มันจะมีความเป็นรุ่นใหม่กว่า
รุ่นใหม่แต่แต่แต่ให้ผมเช็คช่างบอกว่าซ่อมลำบากใช่ไหมครับ
เออมันซ่อมลำบากจริงแต่แต่คือแต่คือด้วยอายุที่มันต่ำกว่าแล้วพวกอุปกรณ์อารมณ์อะไรอ่ะมันก็จะมีความชำรุดที่ยากกว่าเหมือนในคล้ายคือของมันยังสดอยู่
อืม
แต่อย่างอันนู้นนะมารถผลิตปีหนึ่งปีสองพันหนึ่งถึงสองพันสามแต่คราวนี้รถสองพันสี่สองพันห้างั้นอ่ะคือมันมันก็จะมีอายุที่ค่อนข้างจะมีความสดกว่า
อืม อ๋อครับ ครับ แนะนำให้ผมเอาคันนี้ใช่ไหม
มันดูดีกว่า
ครับครับโอเค
เอาโดยรวมดูดีกว่าครับทั้งรุ่นทั้งโฉม
สู้ได้ประมาณสักสามต้นๆนะ
ถ้าคนซื้อไปใช้เองอ่ะสามต้น
ครับ
แต่ก็คือต้องเราต้องพยายามบวกแวกด้วยนะบวกแวกบวกภาษีแล้ว
ใช่มันจะบวกครับ
ถ้าซื้อสามต้นเนี่ยเจอแวกเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณสามกลาง
ใช่ สามกลางๆได้อยู่นะ
ๆครับได้อยู่
ค่าขนย้ายอีก เอาไปเปลี่ยนยางอีกไปตกไปสี่พอดี
ก็รวมๆแล้วก็หลาย
อืมวันนี้ก็ช่องชินโจมันก็ก็
<laughs> ครับ
ขอบคุณเฮียอนุชามากครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
ครับเฮียครับ มาเจอโดยบังเอิญมากเครื่องเครื่องยังไม่รั่วไม่อะไรใช่
เออดูโดยรวมแล้วสภาพดีนะสภาพดีสภาพนี้คือ
ครับ
ถ้าจะให้อยู่ในเรทประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคสุดยอด
ครับจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในนั้นที่เนี้ย ถ้าโดยรวมหลายยี่ห้อหลายรุ่นแล้วอ่ะมีไม่เกินสิบคัน
ตอนแต่คันนี้เล่นได้
ครับ สภาพสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากที่มองดูโดยรวมเนี่ย
นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีมีคะแนนติดหนึ่งในสิบ
อ๋อสุดยอดมาก เดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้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 เอาศูนย์แปดห้าครับ
ครับขอเบอร์ครับ ครับ
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดสองสี่ศูนย์ครับ
ครับผมครับขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมเป็น
ครับผม
เอฟ ซี นะครับ
ครับครับ
ติดตามตลอดถูกใจตลอดในผมนะครับ
ได้
สุดยอดครับวันนี้ได้เจอเก่งๆมากครับท่านผู้ชมแกดูรถให้วันนี้ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ